คนทั่วทั่วไปอย่างเราเรา
ครับ
อือฮึ
เราจะอยู่กับการเราจะปฏิบัติต่อความสุขกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรายังไงดี
อ
โห
ื
อ่าเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องความสุขนะเว้ยเออ
ม
อ่า
ใช่จริง
อืม
ท่านพูดถึงเรื่องความสุขว่ามันมีแบบนึงมีความทุกข์ประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าความสุขนั่นแหละ
ฮะความทุกข์ประเภทหนึ่งที่เป็นความสุข
ที่เรียก ใช่
ย้อนแย้งมากเลยอ่ะ
คือความสุขอ่ะคือความสุขมันเหมือนเป็นความทุกข์ปลอมๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันหายไปไง
อ๋
ใช่
อ่าแต่เราสร้าง
อ
จินตนาการสร้างอุดมคติขึ้นมาว่านี่คือความสุขเพราะฉะนั้นถามว่าท่านพูดถึงเรื่องความสุขไหมท่านพูดแต่ท่านบอกมันไม่มี
ครับ อ่า
ประมาณนั้น
เข้าใจ
อ่าอันนี้ก็เลยมีหลักการในการที่เราจะปฏิบัติตัวในโลกปัจจุบันเนี้ยกับความทุกข์กับความสุขยังไง
อืม
ข้อแรกหนึ่งบอกว่าอย่าเอาความสุขหรือความทุกข์อย่าเอาความสุขหรือความทุกข์
ครับ
มาใส่มาทับถม
อืม
จากเดิมที่มันไม่ได้มีอยู่แล้ว
อื
ฟังให้ดี
ม
เวลาเกิดเรื่องขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืมอืม
รถชนเปี้ยงขาหัก
ครับ
ทุกข์ไหม
ทุกข์
ถูก
ทุกข์ดิ
ทุกข์ครับ
ทุกข์แล้วขาหัก
เจ็บ
อืม
เจ็บรักษาพยาบาลเดินไม่ได้นู่นนี่ก็ว่าไปอันนี้คือทุกข์ที่เกิดจากทางกายแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราไปเอาความทุกข์อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเนี้ย
ใช่ อ่า
มาใส่เพิ่มมาทับถมมันเข้าไปอีกเออเนี้ยไม่โอเค
ครับ
นึกออกใช่ไหม
ในในลอง
พอนึกออกไหม
เช่นเช่นอ่ะอ่ะที่ผมเข้าใจนะผมเราขาหักเฮ้ยไปทำงานหากินไม่ได้แล้ว
ลองยกตัวอย่าง
อืม
จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายใช้สอยแบบนั้นป่ะพี่บี
จะใส่ sneaker ยังไงดีวะไม่มีรองเท้าใส่เดี๋ยวไม่เท่เว้ยกางเกงจะใส่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
เอ๊ะเอาไงดีวะแล้วแฟนจะหาได้จากไหนวะแฟนที่มีอยู่จะเลิกไหมวะพ่อแม่ได้โอ้โหเริ่มเยอะแล้ว
อืม
มาเรื่อยๆ
เหมือน เหมือนเอาสิ่งข้างนอกแล้วก็มาเป็นความทุกข์อีก
ทับไปเรื่อยๆจากตอนแรกมันทุก
ทับไป
แค่ขา
ประมาณนี้
ครับ
ก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆทุกข์มโหฬารมหาศาลอันนี้คือข้อแรกว่าสิ่งเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรปฏิบัติ
ครับ
ก็คืออย่าเอาความทุกข์มาทับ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 
อืม
แบบบ้านๆนะ
เรามาใส่เพิ่ม
ครับ
อ่าข้อที่สองอันนี้สนุกอย่าสละอย่าสละอย่าทิ้งอย่าสละความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรมนี่เจ๋งมาก
อืม
อืม
เพราะคนชอบบอกว่าท่านไม่ได้พูดถึงความสุขนี่เล่าให้ฟัง
ครับ
พูดอย่างนี้บอกว่าความสุขอะไรก็ตามที่เราได้แบบโลกโลกเราได้มาแบบชอบธรรม
อืมอืม
ครับ
เราไม่มีความจำเป็นต้องกระแดะสลัดมันออก
อืม
นึกออกไหม
อยากกระแดะสลัดออก
คือความคิดผมมันคือเหมือนให้มันจะเราจะยึดติดกับความสุขหรือเปล่าพี่บี
เออ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นข้อถัดไปแต่ความหมายคือสมมติว่าความสุขเนี่ยอ่าสมมติคุณโอ๊ตเป็นคนชอบนาฬิกา
อ่า อืม
แล้วมีปัญญาหามาได้อ่ะ
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนใครเว้ย
อืม
แล้วก็หามาโดยชอบธรรม
อืม
เงินก็หามาถูกต้องแล้วเรามีแล้วเรามีความสุขไม่ได้เราไม่มีความจำเป็นจะต้องแบบว่าฉันสุขไม่ได้
อ
เรามีสิทธิ์จะมีความสุขได้แบบโลกโลกอ่ะ
ืม อืม
เพราะเราหามาโดย
อืม
อืม
ชอบธรรม
ใช่
อ่า นึกออกไหม
อ๋อเข้าใจ
อ่าน่านึกออกแล้ว
เออ
แล้ว
นึกออก
ก็ก็ทำได้ ฉันจะมีความสุขมันไม่แปลกไง
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยตายแล้วพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องความสุข งั้นกูสุขไม่ได้นี่หว่า
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่ไง
อ
นึกออกไหม เออ เรามีปัญญาซื้ออันนี้มาสมมติ
เออเออเออ
แล้วก็มีความสุขในตามอัตภาพของเรา ไม่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นนะ
อ่า ครับ
อืมอืม
เราจะสุขได้ไหม ก็ได้
อ่า
ไม่ได้ผิดอะไรนะ
การมีความสุข
โอเค
เออ
ไม่ถือว่าเป็นความผิด
ไม่ได้ผิด
ใช่
ไม่ได้ผิดไม่ใช่แบบว่าจะสุขแบบ
อืมอืมอืม
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ สุขไม่ได้ว่ะ
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
นึกออกไหม เออ ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ที่เราได้แบบชอบทำ
เข้าใจ
โดยชอบธรรมด้วย
อืม
อืม
ครับ
อันที่สามบอกว่า เอ่อ อย่าหมกมุ่น อย่าหมกมุ่น แม้กระทั่งความสุขที่ได้นั้นมาแล้วมันชอบทำ อ่ะ ข้อสามคือบอกว่าอย่าหมกมุ่น
หมกมุ่น
อืม
อย่าหมกมุ่นแม้กระทั่งความสุขที่นั้นได้มาแล้วเราชอบทำอ่ะ
ครับ เหมือนกับว่าเราชอบแล้วก็ชอบจนหมกมุ่นอะไรประมาณนี้ไหม
เอออันนั้นหมกมุ่นเกินไปใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นที่ตะกี้บอกว่าคุณโอ๊ตบอกว่ามีนาฬิกา
อืม
แล้วแบบความสุขมากเริ่มเวอร์วังอะ
ครับ
เริ่มไปบอกชาวบ้านประกาศให้โลกรู้ว่า
เออ
เอ้ย มีนาฬิกาแล้วโว้ย อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
หรือแบบอยู่กับมันมากจนกระทั่งแบบรู้สึกว่านี่เป็นของของเราเว้ย ไม่แบ่ง
อ่า
หมกมุ่นแหละ
ใครแล้ว อันนี้หมกมุ่นละ
อ่า
อืม
เริ่มยึดติดกับ
ใช่ ยึดติดแล้ว มีแฟนอย่างเงี้ย
อืม
เออ แบบเป็นแฟนกันเงี้ย แล้วหมกมุ่นนี่นี่แฟนของกูอ่ะ กูไม่แบ่งใครใครอย่ามาคุยกับแฟนกูนะเว้ย
อืมอืม
อย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อุ้ยมีนะพี่มีนะมี
มี มีมี มีชัดเลยอ่ะแถวเนี้ยมี
<laughs>
นี่แบบแฟนของกูอ่ะ อย่ามายุ่งนะเว้ย
เออ เออ
นี่แฟนของกูคนเดียวผู้หญิงคนไหนในโลกหน้าจะมาคุยด้วยไม่ได้อย่างเงี้ย
ผู้หญิงของข้า
พี่พูดกับใครพี่
เอาพูดลอยๆพูดลอยๆพูดลอยๆ
เป็นไรลอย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 
โอเค
เออ พูดลอยๆ เออ ประมาณเนี้ย
ครับ
ก็มีใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าหมกมุ่นจนเกินไป แล้วก็ข้อที่สี่บอกว่าพยายามนะ พยายามทำให้เหตุแห่งทุกข์อ่ะ ที่มันเกิดขึ้นให้มันหมดไป
อืม
อืม วิธีการปฏิบัติต่อความทุกข์ความสุขเนาะ
อืม
อ่า ก็คือว่า
อืม
อืมอืม
ข้อสุดท้ายบอกว่าไอ้เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย พยายามทำให้เหตุที่มันเกิดขึ้น เหตุที่มันทำให้เราทุกข์เนี่ย
ครับ
ให้มันหมดหมดไป
อ่
ดับไป
บ้างก็ได้ เออคือเคลียร์บ้างอะไรบ้าง
า
เรายังต้องอาบน้ำทุกวัน เราสกปรกนะไม่อาบก็
อืม
ใช่
สกปรก สระผมก็ต้องสระ ใช่ไหม
ใช่
เออ ยังต้องดูแลรักษาร่างกายเส้นผมหรืออะไรเราทุกวัน
ครับ
ทำไมล่ะ
อืม
เราจะไม่รักษาชำระร่าง ชำระล้างจิตใจบ้าง
อ่า ครับ
อืม
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นพยายามก็เคลียร์ความทุกข์ออกไปบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อืม
นี่คือวิธีปฏิบัติการดีลกับเรื่องความสุขความทุกข์แบบบ้านๆที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้
อื ม
อืม
แต่จำไม่ได้มันเป็นอรรถกถาเรื่องไหนอะไรเงี้ย อันนี้จำไม่ได้จริงๆขอโทษ
มันเหมือนทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไหมครับ
ใช่ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบคือ ในวิถีชีวิตของคนปกติอะ
อ่า
เพราะเรายังมีความสุขอยู่
อืมอืม
ครับ
เรายังเสพความสุขอยู่บ้าง
ครับ
ก็ไม่ผิดอะไรที่เราจะมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นบ้าง
ครับ
ที่ได้มาโดยชอบธรรม
อ
อืม
ประมาณนี้
ผมก็เห็นนะบางคนที่เหมือนกับว่าศึกษาธรรมใหม่ๆอ่ะจะมีติดเรื่องแบบว่าพอสุขมาแล้วแบบสลัดออกอ่ะ
ืม
อืม
ผมเห็นบางคนก็ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
อืมอืม
ผมก็เพิ่งมารู้ว่าเออจริงๆแล้วมันก็แบบสุขได้เนาะแต่ว่าต้องมาด้วยความชอบธรรม
สุขได้
อืม
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนแบบเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินว่าความสุขนี้มันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอย่างงี้ป่ะพี่บี
ก็คือถ้ามันชอบทำใช่ไหมฮะ
อืม
มันในถูกต้องอ่ะจะสุขบ้างมันก็ไม่ได้แปลกไงอย่างเวลาเขาถามผมก็จะบอกว่าความสุขมันเหมือนเป็นเป็นอะไรนะเป็นคติเป็นคติธรรมที่เราบางทีเราไปพักบ้างก็ได้
อืมอืมอืม อ๋อ
เราจะมาต่อสู้กับความทุกข์อย่างเดียวเออบางทีเราไปพักกายพักใจบ้างบางทีเราแบบเหนื่อยไว้ไม่ไหวไว้อยากดูตลกบ้างอย่างเงี้ย
เป็นที่พักใจในที่พักใจ พักใจอยู่กับความสุข อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ก็ไม่ได้แปลก
ผ่อนคลายอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค เนาะประมาณนี้
อ๋อ ครับ
อ่ะ